ปณิตังธัมมานิจังปนิยตัง สัมมาปนิยตาธัมมาอริยตาธัมมามาคาลมนาตัง มาคเหตุกาธัมมามาคาติปฏิโนธัม อุปนาธัมมาอนุปันปฏิฆาธัมมาอนิทัสสนะสัพปฏิ ธัมมาอนิทัสสนาปกาเตสุวิเน ธัมมังอาตุกัปปัจจยังปุณเรเต ติ
ก็สิ้นไป ชีวิต ลอยดับไป คนจะมีทรัพย์สมบัติมากมายเพียงใด มียศ มีเงิน มีกำลัง มีฤทธิ์ มีปัญญามากเพียงใด โดยที่สุด แม้แต่พระปัจเจกพุทธเจ้า ก็มิอาจจะหลีกเลี่ยงมัจจุราชได้ ต้องตายเสมอหน้ากันหมด มนุษย์ในโลกนี้ ก็มีสภาพคล้ายไก่ในกรงขังนั่นเอง เขาถูกขังอยู่ในโลก ซึ่งห้อมล้อมไปด้วยความแก่ ความเจ็บ และจบลงด้วยความตาย เป็นที่หมายขั้นสุดท้าย แต่เขาเหล่านั้น หาได้คำนึงถึงความจริงข้อนี้ไม่ มัวสารวนยื้อแย่งลาภผล และเบียดเบียนกัน โดยไม่ค่อยจะคำนึงถึงศีลธรรมใดๆทั้งสิ้น และแล้ว ทุกคน ก็ไปประชุมกันที่ชุมทางใหญ่ คือหลุมฝังศพ หรือมิฉะนั้น ก็ที่เชิงตะกอน ทรัพย์สมบัติ บุตร ภรรยา ซึ่งเขาเคยยื้อแย่งกัน ก็ล้วนแต่ถูกทิ้ง สมกับที่เป็นพุทธศาสนิกชน เพราะพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งความดับทุกข์ ดูก่อนมนุษย์ คน ย่อมเห็นว่าเป็นเศรษฐีนั้น ก็มีเวลากลัดกลุ้ม กระวนกระวายมากกว่าเวลาที่จะมีความสุขทางใจ มีชีวิตอยู่ ก็เหมือนอย่างเรา เราเองเมื่อตายไปแล้ว ก็จะต้องเป็นอย่างนี้ ภายในกำหนดหนึ่งร้อยปีเป็นอย่างช้า ซึ่งกำลังบ้าระห่ำไปด้วยคลื่นและลมแรง คอยฟาดฟาด ให้อ่อนกำลังลง มีอะไรพอจะเกาะพอจะยึดได้ ก็ยึดเข้าไว้ แม้เพียงเส้นหญ้าที่ลอยมากับเกลียวคลื่นก็ตาม
สีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ เท านุปาทานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมา สังกิเลสติ เตสังอุปสมโมสุโข อายุโก ภวะอภิวาทนาสิ ริสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง อา ลัง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธิไกรอีกไตรรัตน์ ซึ่งรู้ชัดทุกอย่างทางสร้างสรรค์ ขอวิญญาณคุณธงชัยวงศ์คำดีดลอัศจรรย์ สู่สวรรค์สัมปรายภพประสบเทิน ถ้าชีวิตจิตใจไร้ศีลธรรม จะไปต่ำทรามค่าเสียราศี ตามใจตัวเกลือกกลั้วสิ่งราคี เลยเสียสีเสียศีลสิ้นราคา อันคนดีใช่ท่านดีเพราะมีทรัพย์ มิใช่นักโคตรเหง้าเหล่าพงษา อันคนดีดีด้วยงานที่ทำมา มีสัจจาและศีลธรรมประจำใจ ขอเชิญทุกท่านหันหน้าไปยัง ชาปนสถานนะครับ เรานั้นได้มาพร้อมกันณชาปนสถานแห่งนี้ เพื่อร่วมประกอบบุญกุศลตามประเพณีในการประชุมเพลิงสรีระของท่าน อโหสิกรรมัง หากแม้ญาติมิตรผู้ใดและท่าน ได้กระทำการอันเป็นการล่วงเกินต่อกัน ทั้งเจตนาและไม่เจตนาก็ดี ขอกรรมเหล่านั้นจงเป็นอโหสิกรรม อันหนึ่งบุญกุศลใดๆที่ทุกท่านได้ร่วมกันประกอบในการนี้ และที่ท่านได้กระทำไว้ เมื่อครั้งยังมีชีวิตจงเป็นกุศลปัจจัย น้อมนำดวงวิญญาณของท่านไปสู่สุคติเบื้องหน้าด้วยเทอญ ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ คงเหลือแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติก็ทิ้งไว้ให้ปวงชน ร่างของตนเขาก็เอาเข้ากองไฟ
ช่วงเวลา ที่เราได้มาอยู่ตรงนี้ คืนวันที่ดีที่เราเคยมีต่อกัน ทุกๆนาที ที่เธอนั้นคอยอยู่ข้างฉัน พวกเราช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม สิ่งดีๆที่มีต่อกันคือความรักความเข้าใจ จะผิดจะพลั้งต่างให้อภัยไม่เคยจะทอดทิ้งกัน บ้านหลังนี้ มีเธอและฉัน เราเป็นเพื่อนกัน จะเก็บภาพนี้เอาไว้ในใจ บ้านหลังนี้ ที่เราสร้ งฝัน ก้าวไปพร้อมกัน เพื่อสร้างโลกนี้สว่างไสวัยตลอดกาล ช่วงเวลา ที่เราได้มาอยู่ตรงนี้ คืนวันที่ดีที่เราเคยมีต่อกัน ทุกๆนาที ที่เธอนั้นคอยอยู่ข้างฉัน พวกเราช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม สิ่งดีๆที่มีต่อกันคือความรักความเข้าใจ จะผิดจะพลั้งต่างให้อภัยไม่เคยจะทอดทิ้งกัน บ้านหลังนี้ มีเธอและฉัน เราเป็นเพื่อนกัน จะเก็บภาพนี้เอาไว้ในใจ บ้านหลังนี้ ที่เราสร้างฝัน ก้าวไปพร้อมกัน เพื่อสร้างโลกนี้สว่างไสวัยบ้านหลังนี้ มีเธอและฉัน เราเป็นเพื่อนกัน จะเก็บภาพนี้เอาไว้ในใจ บ้านหลังนี้ ที่เราสร้างฝัน ก้าวไปพร้อมกัน เพื่อสร้างโลกนี้สว่างไสวัยตลอดกาล ให้โลกนี้สว่างไสวัยตลอดกาล ตั้งแต่วันแรกที่เราได้พบกัน ฉันเห็นเธอยิ้มมา
อยากให้รู้ว่ามันคือสิ่งที่มีคุณค่ามากมาย สำหรับฉัน
วันเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป เราเหมือนเป็นพี่น้องกัน
แม้ว่ามันเป็นแค่เพียงความฝันแต่ฉัน ก็ดีใจ และแล้วก็เป็นเวลาครั้งสุดท้าย ที่ใจร้ายได้เดินเข้ามา ฉันไม่อยากที่จะพูดลา มีเพียงสัญญาในหัวใจ ว่าน้ำตาที่ไหล เป็นกำลังใจ ให้เธอ พี่คนนี้จะรอน้องเสมอ จะคอยห่วงใยเธอ สัญญากับฉัน ว่าวันของเธอจะสวยงาม จากวันนี้ให้เธอเป็นดังรุ่งงาม ในยามที่ฟ้ามืดมน หากวันใดที่เธอสับสน จะมีฉันอีกคน จะมีพี่อีกคน ที่ยิ้มให้เธอ หวังดีกับเธอทุกเวลาเฝ้าคอยให้เธอกลับมาหา สัญญาได้ไหม คนดี รู้สึกเหมือนกัน บ้างไหม รู้สึกเหมือนว่าเธอกับฉัน เหมือนว่าเรารู้จักกันมานานแสนนานทั้งทั้งที่เราเพิ่งได้พบกัน รู้สึกเหมือนเป็นความบังเอิญ รู้สึกเหมือนว่าเราโชคดี เหมือนว่ามีสายใยอะไรบางอย่างผูกพัน เหมือนเป็นพี่น้องกัน ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นมาความรู้สึกที่มีในหัวใจให้เธอเปิดใจ แล้วเธอจะเข้าใจ การที่เราได้เจอกันวันนี้ ฉันไม่มี เหตุผลจะอธิบาย แต่ไม่ใช่ความบังเอิญก็คงไม่ใช่ความโชคดีทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้ เกิดขึ้นเพราะเธอ ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นมาความรู้สึกที่มีในหัวใจให้เธอเปิดใจ แล้วเธอจะเข้าใจ การที่เราได้เจอกันวันนี้ ฉันไม่มี เหตุผลจะอธิบ ย แต่ไม่ใช่ความบังเอิญก็คงไม่ใช่ความโชคดีทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้ เกิดขึ้นเพราะเธอ